กฎาคม เพชรน้ำหนึ่งปอฉัตรชัยป้องกันแชมป์รุ่นแบนตัมเวทกับแดงสุริยาพลอยศักดา มวยบูมวยพันดุด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับพบกัน มวยป้องกันแชมป์นี่กางเกงออกโทนแดงนะครับจะเป็นแชมเปี้ยนอยู่มุมแดงนะครับ นี่คือเพชรน้ำหนึ่งปอฉัตรชัยครับได้แชมป์มาจากแสนไกลศิษย์ครูออสมวยบูกับศิษย์รักของเจเชนและก็คุณวิชิตแพรนันท์วันนี้ป้องกันแชมป์กับแดงสุริยาพลอยศักดานี่ก็มวยบูเหมือนกันมวยจากบ้านโป่งราชบุรีครับแดงสุริยาเพชรน้ำหนึ่งมวยจากศรีราชาชลบุรี แชมเปี้ยนน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับแบนตัมเวทแต่ว่าชกกันวันนี้ตกลงกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์สาวญี่ปุ่นก็มาชม Muay Thai หนึ่งและสองรวมกัน มวยพันดุด้วยกันทั้งคู่ครับ แดงสุริยากางเกงสีฟ้าคลิปเหลืองนี่ปีนี้อายุยี่สิบ เพชรน้ำหนึ่งปีนี้ยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาผู้ชมให้แชมเปี้ยนครับกางเกงสีชมพูได้เปรียบ ห้าสาม ผ่านของหนักของแข็งมาเยอะกว่าครับ วางแข้งทีหนึ่ง แดงสุริยาก็ขยับขยับ เข้าไปช้าๆครับตบฮุกซ้ายทีน้ำกระจายทีเดียว แหลกกันคนละแข้งคืนแข้ง เอาละครับเตะขวาต่อยขวา โอ้โหเตะซ้ายเท้าหน้าครับ ดึงแล้วก็วางแข้ง มวยอาวุธกล้าออกด้วยกันทั้งคู่ครับคู่นี้ แชมเปี้ยนนี่ค่าตัวเกินแสนไปแล้วครับกางเกง น้ำเงินก็ใกล้แสนแล้วแดงสุริยาโอ้โหโดนขวาอีกทีหนึ่ง แม่แทงซ้ายยิงขวาไม่โดนนะครับ วางซ้าย ไม่ค่อยบังครับคู่นี้นี่เดินอัดกันเลยครับ ยับวางซ้ายไม่หนักนัก ยิงหมัดวาง เอ้าแล้วครับมาเป็นชุดๆโอ้โหอับคัดสวยมากครับลูกนี้พยักหน้าครับบอกไม่เท่าไหร่ครับเพชรน้ำหนึ่ง ดึงหน้าหลบ เพชรน้ำหนึ่งนี่เวลาบทบูแล้วก็ดื้อยาในแกดื้อจริงๆครับอัดจริงๆเลย คู่ต่อสู้ออกอะไรมาแกไม่กลัวครับเป็นมวยดื้ออาวุธ จะแทงไม่ถนัดวางแข้งไปทีหนึ่ง คนละดอกยิงหมัด เชฟชกแข็งแข็งด้วยกันทั้งคู่นะครับเป็นมวยเรียกว่าดุครับ ถ่ายไหมถ่ายไหมเททิ้ง หมดยกที่สอง เพชรน้ำหนึ่งกางเกงสีชมพูนี่ดาราคนโปรดนี่ชอบสอนรามนะครับผู้ชายผู้หญิงชอบแอนทองผสม นักร้องก็ชอบพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ครับนักร้องหญิงก็ชอบตินาคริสติน่าคริสติน่านี่ไม่ร้องยังน่าดูเลยครับเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่รูปร่างหรือฝรั่งเรียกว่า figure นี่สวยมาก เสียนาวมาสอนแล้วครับ เสียนาวมาสอนแดงสุริยาบอกว่าไม่ใช่เขาเตะก่อนแล้วค่อยต่อยให้เดินต่อยก่อนเลยและต่อยหลายๆหมัดด้วย แดงสุริยาที่เสียนาวสอนเมื่อสักครู่ดาราก็ผู้ชายชอบสอนราม ผู้หญิงก็สุวรรณันท์ครับนักร้องก็ชอบพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ ยกที่สามครับหมดยกที่สองก็สองหนึ่งครับแชมเปี้ยนกางเกงสีชมพูครับได้เปรียบ เดินแล้วครับ ธรรมดานี่เพชรน้ำหนึ่งนี่เป็นมวยบู๊มวยเดินโดนครับมานี่ครับเททิ้งและไม่ชาร์จด้วยครับ โชว์สปิริตของแชมเปี้ยนมวยเงินแสน วางซ้าย ยิงหมัดแยบ แดงสุริยาเดินแล้วครับเตะไม่เข้าอือแทงซ้ายตรงนี้แรง แดงสุริยาก็อยากเป็นแชมเปี้ยนเลยครับ ดูครับมวยคู่นี้ออกอาวุธกันแข็งจริงๆออกเป็นท่อนๆเลยครับดูครับ ความงดงามอาจจะสู้ศิลปะไทยไม่ได้แต่ว่าความเหี้ยมหานี่แหมเชื่อถือได้ดูครับ ศิลปะไทยโอ้ยโดนตรงนี้เตี้ยเลยครับ เพชรน้ำหนึ่งโดนเต็มคางเลยนะครับ ต้องถอย แดงสุริยาประเภทถอยหลังหกล้มครับ อัปเปอร์คัต แทง วางกันแล้วครับ ยิงหมัด มีโต้กันตลอด วางอัปเปอร์คัตโอ้ยลูกนี้สวย มวยคู่นี้นี่ชกกันแรงครับ เตะหลุดโดนสิครับเตะหลุดคืนมาได้ กางเกงสีชมพูนี่ มีบ้านหนึ่งหลังมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันครับเงินเก็บตอนนี้มีอยู่แสนหนึ่ง วางแข้ง มวยนี่ถ้าหากว่า หัวหน้าคณะสอนวิธีบริหารการเงินรู้จักเก็บหอมรอมริบนี่มา ยิ่งถ้าเป็นมวยระดับนี้ครับค่าตัวเยอะนะครับเป็นแสนแล้วก็แบ่งกันห้าสิบห้าสิบเล่นกันแรงมากครับตอนนี้ เพชรน้ำหนึ่งนี่พอเป็นแชมป์นี่รู้สึกชกเด่นนิ่งนิ่งแล้วก็แน่นมากขึ้นนะครับ โอ้โหดูครับ เมื่อก่อนตอนชิงแชมป์ใหม่ๆเนี่ยดูเหมือนรุ่มร่ามอ้าวแล้วครับโดนเขี่ย <laughs> ตรงนี้ ตอนนี้แกนิ่งแน่นไม่ตกใจด้วยครับ มวยพอเป็นแชมเปี้ยนแล้วมีความมั่นใจในตัวเองมีสูงโดนและด่าไถน่าดูครับเดี๋ยวนี้ไม่มีชาร์จด้วยครับ สมราคาแชมเปี้ยนจริงๆเดี๋ยวนี้โยนฟันยางทิ้งแล้วครับ มวยนี่พอเก่งมากๆแล้วนะครับรู้ว่าอะไรที่ถูกอะไรควรอืดูครับมีแทงตาม ล้มแล้วไม่มีซ้ำครับหากว่ายังไม่ล้มนี่แทงได้ มวยพอเป็นมวยระดับแชมเปี้ยนแล้วนี่แหมคู่ต่อสู้ล้มหมดยกพอดีครับ ลงไปกับพื้นแล้วยังไปเอาเข่าอัดตามเตะซ้ำเนี่ยแหมมันเสียราศีเสียบุคลิกแชมเปี้ยนครับ โอ้โหแทงตรงนี้ เข้าเต็มท้องน้อยเลยครับ วางแข้งแล้วก็ดูไถครับ ลูกนี้ถ้าหากว่า ยังไม่ล้มลงไปนอนในแทงเนี่ยไม่จะผิดกติกาครับ แค่โอนเอ็นไปเนี่ย
เจแล้วก็จับขาใช่ไหมเปลี่ยนเป็นแทงในตู้
บอกว่าถ้าเตะแล้วก็จับขาครับทองแดงสอลัคนาครับลูกพี่แล้วก็พี่ชายของแดงสุริยาบอกว่าถ้าเตะเขาจับขาให้เดินแทงให้เปลี่ยนเป็นเดินแทง วิชิตไพรนันบอกว่าเขามาแรงๆหรือเขาบุกชนนี่อย่าตกใจนะ หมดยกที่สามครับเจ็ดหนึ่งครับผู้ ท้าชิงเป็นรองนะครับกางเกงสีชมพูได้เปรียบเจ็ดหนึ่ง ยกนี้จับตาดูแดงสุริยาพลอยศักดาให้ดีครับเป็นมวยบูดูซิว่าเป็นรองแล้วเขาจะทำอย่างไร เดินชนแล้วครับพี่ชายซึ่งเป็นเทรนเนอร์อยู่ด้วยบอกว่าถ้าเตะแล้วเขาจับไถนานี่เปลี่ยนมาอย่าเตะครับให้เปลี่ยนเป็นเดินปล้ำตีเดินแทง ยิงหมัด เอาละครับดูซิว่าเปลี่ยนจาก เตะมาเป็นเดินสาวหมัดดูครับสาวหมัดแล้วก็ ดูไถเอาละครับมากรรมการอุดมดีกระจ่างคว้าเข่าไว้ได้ทัน จิ้มหมัดแล้วครับแดงสุริยาปล้ำตีฟัดแล้วครับ เดินเตะแล้วเขาจับขาไถนาได้แทง วางแข้งแทงเอาละครับแทงสวยด้วยวางแข้ง คุณวิชิตไพรนั้นบอกว่ายกนี้อย่าตกใจนะถ้าเขาเดิน ก็อ่านเกมแล้วก็ว่าต้องเดินแน่แล้วก็เดินจริงๆดูครับแดงสุริยาเดินแล้วครับ อืม มวยคู่นี้นี่ชกกันเจ็บชกกันแรงเอาแล้วครับดูครับมีสะบัดด้วย แทง แดงสุริยานี่แม่ประเภท ผู้พิชิตความเจ็บปวดจริงๆดูครับ แทง วางแข้งแทงเข่าอือหือมวยคู่นี้ ยกนี้นี่ว่ากันแรง เหน็บเข่าฟันศอกแทงเข่า อือหือโอ้ยลูกนี้ปัดแล้วแทงสวยมาก ฮุก เป็นมวยบู๊ด้วยกันทั้งคู่ครับ วางแข้งยิงหมัด แทงอื้อหือ แดงสุริยาโดน ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินครับดูครับโอ้โหมวยคนนี้อื้อหือ วางแข้งแทงเข่า วางแข้งแทงเข่า แทงเข่าโอ้โห ร้ายกาจมากครับ สอดในแทงไหมหัก โชว์พละกำลังครับลูกนี้เข้าตาเหลือเกินครับ โชว์พละกำลังเลยครับยิงหมัดลูกต่อเนื่องด้วย ดูครับโอ้โหแทงสวยแทงสวย แม่โชว์ลูกต่อเนื่องแล้วครับ แดงสุริยะโอ้โห พละกำลังดูเหมือนว่าจะดีกว่าซะด้วยซ้ำยกนี้ ยิงหมัด แทงเข่าเหน็บเข่าอือหือมวยคนนี้ยกนี้เล่นกันเจ็บ วางแข้งเฉยๆครับแดงสุริยาโดนอือหือโดนสองแข้งครับ เดินด้วยสัญชาตญาณจริงๆครับอือหือดูโอ้โห แม่มีการขย่ม แม่แต่ว่าเพชรน้ำหนึ่งแกเตะแล้วมีแกตั้งกำแพงหน้าแล้วขาด้วยครับ อือหือ ยกนี้นี่ว่ากันโอ้ยอัปคัต หมดยก เหลือสองหนึ่งครับจากเจ็ดหนึ่ง โอ้โหแดงสุริยาเดินน่าเกลียดจริงๆครับยกนี้ดูครับแทงครับแก้เตะโดยการแทงเตะมาแกแทงสวนเลยโอ้โหเตะมา แทงสวนเลยครับดูสิครับ อือหือแล้วแล้วดูลูกหักครับลูกหักนี่เข้าตาครับโชว์ให้เห็นว่าพละกำลังยังเหลือเฟือครับดูครับนี่ครับพลิกลูกนี้อือหือ เข้าตาจริงๆ แล้วเดินโชว์ลูกต่อเนื่องอีกนะครับปังปังลูกนี้ครับ จากเจ็ดหนึ่งเหลือสองหนึ่งเลยครับ แทงครับโอ้โห เอาละครับ ให้สุดชีวิตเลยครับลูกพี่บอกว่าสุดชีวิตเลยนะยกนี้ชิงดำแล้วจริงๆเป็นรองสองหนึ่งครับ อือส่งสัญญาณครับส่งไม้ส่งมือกันก็ว่ากันไปครับกองเชียร์ยกสุดท้ายครับแชมเปี้ยนได้เปรียบสองหนึ่งครับ ลูกพี่ของกางเกงสีฟ้าบอกว่าสุดชีวิตยกนี้แหมเป็นแชมเปี้ยนนี่เป็นความฝันของนักมวยไทยทุกคนเลยนะครับ แชมเปี้ยน ครั้งครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วครับว่ากันอย่างนั้นเอาแล้วครับ แชมเปี้ยนสีชมพูนั้นได้เปรียบสองหนึ่ง ดูซิว่าเป็นยังไงครับยกสุดท้าย ปล้ำ ปล้ำไม่ถนัดครับ ดูครับ ดูเหมือนว่าทางฝั่งของแชมเปี้ยนจะได้เปรียบนะครับปล้ำตรงนี้ชุดนี้จะดีกว่าครับ ล็อกดีกว่าครับกดคอแล้วก็ห่มไปเรื่อยเลยครับดูครับ ไม่ทราบว่าแดงสุริยานั้นโหมยกสี่มากไปหรือเปล่าครับยกนี้อ่อนๆไปดูครับปล้ำเป็นรองนะครับตอนนี้ ดูครับ ปล้ำเป็นรองแชมเปี้ยนดูครับ หัก พยายามหัก วางแข้ง แทง จับดีกว่าครับทางฝั่งของเพชรน้ำหนึ่งจับดีกว่าดูครับแม่จับแล้วมีเด้ง ดูครับ แม่แดงสุริยายกนี้ปล้ำไม่ดี โอ้ยโดนมากกว่าโดนมากกว่าครับ ล็อก แม่สะบัดดีแต่ว่าเตะไม่ถึง เดินช้าไปนิดครับแดงสุริยา ต้องทะเลาะให้เร็วกว่านี้ ล็อกอย่างนี้ จับไม่เป็นต่อครับ จับไม่เป็นต่อ พยายามแม่จะสะบัดจะกระชาก ไม่เข้า เดินเหมือนกันแต่ว่าเดินไม่เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนยกสี่ครับ แม่ออกมาแล้วไม่ได้ไม่ได้เหมือนที่ได้ในยกสี่ดูครับ ดูครับสงสัยจะเร่งเยอะเสียงปีกลองเชิดแล้วครับเวลาเหลือน้อยแล้ว ดูสิครับแม่ กองเชียร์ฝรั่งก็เชียร์ครับ ออกมาแม่เขาให้ว่าออกมาแพ้เลยนะครับแดงสุริยาดูครับ สงสัยว่ายกสี่เร่งเยอะครับพอยกห้าก็เลยหมดไปดื้อๆครับ ไม่ถึงกับช็อตแต่ว่าหมดไปเลยครับเร่งไม่ขึ้นหมดยกสุดท้ายเร่งไม่ขึ้นครับแดงสุริยาแม่ ยกสี่ทำท่าจะผ่านยกห้าออกมาแพ้เลยครับ มวยคู่นี้อาจจะมีการชกกันอีกครับ
กรรมการธนงพุ่มพานิชให้แดงสี่สิบเก้า
ก็สี่สิบเก้าครับ
น้ำเงินสี่สิบแปด
สี่สิบแปดทั้งสามท่านครับ
คณะการตัดสินแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน
สี่สิบเก้า สี่สิบแปดทั้งสามท่าน เพชรน้ำหนึ่งปอชัดชัยเป็นฝ่าย